ตอนนี้นะคะประมาณตี 3:57ก็กลมๆประมาณตี 4นะคะ อุณหภูมิ 18 องศา ซึ่งวันนี้เราจะปีนเขาล่องเรือตาหมื่น ขึ้นเขาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ 6 โมงเช้าเนี่ยประมาณ 18 องศา คืออากาศดีมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ
ไหนวะ
นี่ขวามือครับ
โอ้โห
เร็วลงไปก่อน คำว่าเร็วของแกคืออะไร ฟ้าตรงไหนวะ ไม่ฟ้าเลยเพื่อน เหมือนกิ้งกืออะ โอ้โห
95เต็มถังครับ
ตอนนี้นะคะเราก็แวะเติมน้ำมันก่อนที่เราจะไปลุยที่เขาล่องเรือตาหมื่นเขาวันนี้เราก็จะไปปีนเขากันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยซึ่งมันน่าสนุกมากเป็นการปีนเขาที่แบบท้าทายมากๆนะคะวางแผนว่าเราจะไปถึงเนี่ยประมาณตี 5:30แต่ว่าเราจะเริ่มเดินขึ้นเขาเนี่ย6 โมงเช้าแล้วก็เดินลงมาได้ช้าสุดนะคะ 11 โมงเช้าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชม
วันใดหากเธอบังเอิญได้บอกใคร ฉันก็คงไม่เสียใจ
สวยจังเลยครับแล้วกลางวันคงสวยนะดูเนาะเพื่อนเนาะ
ขากลับไง
เออ adventure สุด
ใช่ไหมวะเนี่ยเพื่อน
น่าจะทะลุแหละอาจจะไปทะลุข้างหลังนี้เหรอ ข้างๆเข้าข้างๆอย่างนี้เหรอ
ไม่หรอกน่าจะทางหลักนี่แหละ
นี่ไงเปิดอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
อุทยานถูกแล้ว
ใช่ไหม
หน่วยพิทักษ์ถูกแล้วค่ะ
มีคนอยู่ไหมอ่ะประเด็นน่ะ เราจะติดต่อใครอ่ะ
เออ
ไม่เห็นมีใครเลยเพื่อน
มันต้องเข้าฝั่งนี้หรือเปล่าน่าจะต้องตรงไปอีกปะเนี่ยตรงไปฝั่งซ้ายนู่นน่ะไหนมันมีไฟตรงนั้นน่ะ ตามถนนไปก่อนเพื่อน เนี่ย เราต้อง มันน่าจะมีทางเข้าหลักแต่เราอาจจะเข้าทางเข้าข้างๆเนี่ยครับ
ไม่อ่ะ
เนี่ย ลูกค้าเป็นนี่ไงลูกค้าปีนเขาเชิญจอดรถด้านในค่ะเนี่ยเพื่อนเห็นป้ายไหม
เนี่ยเขาส่องไฟมาละ
เออ เขาเรียกเธอไปป่ะ ลงได้ไหม
มันลงได้ใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วค่ะทุกคน ค่อนข้างสูง เห็นไหมแปลว่าทางหลักตรงนั้นแต่ว่าเราเลี้ยวมาทางขา
ไม่ทางนี้แหละถูกแล้ว พี่เขาก็
น่ารัก
เห็นไหมถึงแล้วเพื่อน
ถึงแล้วเก่งมากเก่งมาก
เออ
มีพี่ๆมาโบกรถให้ด้วยนะคะนี่มีคันนึง
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พอดีนัดคิวปีนเขา
ครับผม
รอบแรกครับ
ครับ
พี่นายพรานใช่ไหมคะ ต้องเรียกว่านายพรานแกมาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะเก็บของนะคะเพื่อนๆเราจะเตรียมของเพื่อที่จะขึ้นไปปีนเขากันนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีเป็นเป้ใบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปกี่ร้อยเมตรนะเพื่อน
อะไรนะ
ที่เราจะเดินก่อนปีนเขาอะ
800 เมตร
ประมาณ800 เมตรนะคะมืดมาก ตอนนี้กี่องศาครับ
17ครับ
ตอนนี้ 17 องศากี่โมง ประมาณ6 โมง
8เอ้ย 6 โมง 8 นาที
6 โมง 8 นาทีกับ 17 องศานะคะ แล้วก็วันนี้เรามีพี่ที่มาร่วมทริปด้วยนะคะ อีกคนนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นเขาเรียกว่าพรานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้ากล้องได้ไหมคะ
ผู้จ้ะ
เข้าคลิปได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้อันนี้เขาเรียก
พี่สิงโต
ผู้นำเที่ยวท้องถิ่นค่ะ
ผู้นำเที่ยวท้องถิ่นพี่วันดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ เตรียม
อันนี้เตรียมเสบียงสำหรับ
เที่ยวไปเดินป่า
เช้านี้ค่ะ
บ่อยครับ
ว้าวเสบียงสำหรับชาตินี้ อ๋อแล้วเราก็จะมีเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ถุงมือ
ครับ
หมวกน้ำที่เราเขาเตรียมไว้ให้
อ๋อถุงมือหมวกหนาวอันนี้คือทางหนูอ่ะใส่ไปเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่
ดูจากที่นักท่องเที่ยวเขารีวิวมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นวิดีโอคือแบบวิน่าสนุกมากๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปสนุกกัน ใช่
ปีนยากไหมครับ
ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากแต่ถ้าคนไม่เคยปีนอ่ะ กลัวความสูงอ่ะ
อืม
อันนี้คือสุดยอดละความของความระทึก
อืม
คุณน้องต้องใส่หมวกก่อนใส่ถุงมือ
เอาเหรอคะ
เออเนี่ยแหละ
เพราะว่ามันจะไอ้นี่ไม่ได้
เราไม่ใช่มืออาชีพมันก็เลยเหมือน
อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วคราวนี้เราก็จะใส่เป็นตัวถุงมือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราต้องใส่หมวกก่อนค่อยใส่ถุงมือ
ไม่ คุณลอง อย่าง
เป็นไงเพื่อน
เลยใช่ไหมคะ
คลาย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 แบบโอเคอ่ะ
นักท่องเที่ยวมีทุกวันไหมคะ
วันธรรมดาบางทีส่วนมากจะมาเริ่มมาหนักเนี่ย
อ๋อช่วงนี้
ใช่ไม่จะมีศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์
อาทิตย์ก็แอบหน่อยหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้เลยลูกค้าจะมีช่วงเนี่ยวันธรรมดาก็คนสองคนสามคนอะไรเงี้ย
อ๋อแล้ว
บางคนที่เขาไม่ชอบแบบวุ่นวายอ่ะ
ค่ะอืมแล้วส่วนใหญ่นี่เขามารอบเช้าหรือว่ารอบบ่ายอะค่ะ
ส่วนมากจะเป็นแคมปิ้งมากกว่า
เป็นแคมปิ้ง
มาค่ะเราเดินกัน
ได้เลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
เพื่อจะทันตะวันขึ้น
กัน เดี๋ยวเราจะไปเดิน
ขึ้นไปประมาณ กี่ชั่วโมงครับขาขึ้น
ก็ มันอยู่ที่กำลังของคุณน้อง
อ๋อ
ถ้าฟิตอ่ะก็อยู่ไม่เกิน45 นาที
อืม
ถ้าไม่ฟิตก็1
อืม
ชั่วโมง
อืม1 ชั่วโมงแน่
ใช่
เพราะว่าเราจะ
ไม่เป็นไร
หยุดถ่ายรูป
1 ชั่วโมงได้ไม่เป็นไร
ไปค่ะโก้
ใช่ค่ะ go go ค่ะ go go ตอนนี้ประมาณ6:21นะคะ เราก็กำลังเดินไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้างหน้าเริ่มมีแสงละ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นเป็นแสงจากไฟฉายของพวกเรานะคะ ข้างหน้าสวยมาก
เดินเข้าป่า
เดินเข้าป่า
คุณน้องได้ยินเสียงกระรอกไหม
ได้ยินค่ะ
นั่นแหละเสียงกระรอก
ตอนนี้นะคะเราก็เดินอยู่ในสวนมะม่วงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเดินขึ้นไปบนเขาล่องเรือตาหมื่น เพื่อนรู้สึกยังไงบ้างคะ เพราะว่าเรากำลังจะแบบ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ยแต่ฉันว่าอากาศนะตอนนี้อากาศดีมาก
อากาศดี
มันค่อยๆสว่างค่ะในตอนนี้แล้วมันทำให้เราเห็นบรรยากาศข้างหน้าชัดขึ้น เส้นทางที่เราจะต้องเดินไปนะคะ ก่อนที่เราจะปีนเขา ก็จะเป็นทางเรียบๆแบบนี้ก่อน เห็นเขาไหม ส่วนอันนี้เรา พี่วันดีคะเราต้องเดินทางเรียบแบบนี้ประมาณ800
800 เมตรค่ะ
เมตร เราถึงจะเริ่มขึ้นเขาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คราวนี้เราจะผ่านป่ายาง
อ๋อ
หรือจะแวะกรีดยางก่อนไหมคะ
เมื่อ <laughs>
นี่ไง น้องเขากำลังกรีดยางกันอยู่
อ๋อแปลว่าเราผ่านป่ายางเมื่อกี้เป็นสวนมะม่วง
ใช่อันนี้เป็นป่ายาง
ตอนนี้ก็คือเป็นป่ายาง
แวะทำกิจกรรมป่ายางก่อนไหม
ทำได้ใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อพี่เขาสอนเราก็จะผ่านแบบเป็นป่ายางด้วยนะคะ
ให้พี่เขาสอน
อากาศดีมากเนาะพี่วันดีอากาศเย็นใช่ค่ะ
เย็นเย็น
อากาศโปร่งๆด้วยแล้วข้างบนถ้าสมมติว่าเราแบบ อยากเข้าห้องน้ำก็คือ
มีห้องน้ำค่ะ
ก็จะเป็นจุดของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เราจะมีห้องน้ำเป็นจุด
อืมเหมือนเต็นท์เห็นคือมันจะเป็นเต็นท์
ใช่เป็นโกเขาเรียกโดม
มีธงมีถุงอะไรให้เราในนั้นใช่ไหมคะอืม
มีเรียบร้อยค่ะ คุณสามารถหนักเบาได้หมดเลยค่ะ
น่าสนุกมากเลยค่ะตื่นเต้น
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ใช่ค่ะเพราะว่า ของจริงอะภาพจริงอะมันน่าจะแบบสวยกว่าภาพในวิดีโอที่คนอื่นเขาถ่ายมา
เดี๋ยวจะเห็นแบบอลังการ
ใช่ไหมคะเราต้องสัมผัสด้วยตัวเอง
คือ เขาเรียกอะไรนครปาหิน
ครับ
หินล้วนๆนะคะที่ดินหาไม่เจอ
พี่วันทีแล้วมันร้อนมากไหมแบบสมมติว่าตอนที่เราแบบ ปีนป่ายขึ้น
อ่า พี่ว่ากำลังดีนะอากาศกำลังดีนะ
ครับ
ตอนนี้เราหนาวใช่ไหมเดี๋ยวเราอากาศเราเหงื่อออกแล้ว
ใช่
ขึ้นไปถึงข้างบน
ค่ะ
คืออีกอารมณ์หนึ่งอะถ้าเรานอนค้างข้างบนอะมีหนาว
อืม แล้วคนที่เขามารอบบ่ายอย่างเงี้ยค่ะมันแดดแรงอย่างเงี้ย
เวลาเดินเนี่ยเขาก็จะร้อนนิดนึง แต่ว่าพอเราขึ้นไปอีกนิดนึงคือความร้อนมันก็จะซอฟต์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม แล้วเราเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบ้างไหม
10%ค่ะ
แปลว่าไกด์เราต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ก็
นิดหน่อย
โทรศัพท์ เดี๋ยวนี้มันยุคใหม่เลย
<laughs> แล้วก็เน็ตเข้าถึงลดมาก
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปปุ๊บโพสต์ปั๊บ
ได้เลย
เฮ้ยแล้วก็พี่วันดีก็สามารถถ่ายรูปให้พวกเต้นได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
น่ารัก
ดูแลน้องๆได้หมด
น่ารักน่ารักมากๆอุ้ยข้างหน้ากับสวยมากเลยค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอ นั่นเสียงไก่ป่าคุณน้องได้ยินไหม
พิมพ์เป็นไงพิมพ์ ไหวปะคะ
ได้ สบายด้วย
พี่วันดีอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของอุทยานอยู่แล้ว
อันนี้เป็นของพื้นที่ของชาวบ้าน ปกติเราต้องเดินริมนู้นน่ะแต่ว่ามันรกไง ก็
ค่ะ
ขอเดินทางนี้เขาก็ให้
น่ารักมากใกล้ถึงแล้วแน่เลย
ใช่
โหเพื่อน ข้างหน้าแบบ สวยมาก อลังมาก
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวมา
ถ้าจำไม่ผิดนะ5นะ น่าจะเข้า 5มัน
5 ปี
หืม
ยังเป็นที่ใหม่ๆอยู่
อืมแต่คนก็มาเยอะนะครับใช่ไหม
ใช่ แต่ปีนี้น้อย
ปีน้อย
เพราะว่าปีนี้เขาจำกัดคนไง
คนยังไงนะครับ
เมื่อก่อนนี้ 30
ต่อทริปต่อเที่ยวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แต่ทีนี้เหลือ10กว่าคนไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขา save ให้มานอน อยู่จุดเดียวกัน
อืมดูแลทั่วถึงกว่า
แต่ว่าถามว่าเดินได้ทุกที่ไหมเดินได้ทุกที่ แต่ว่าที่นอนอ่ะเขาให้มาอยู่รวมกัน
เพราะว่าหนึ่งเต็นท์ก็นอนได้สองคนสี่คนก็ว่าไป
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าจะมาค้างคืนเราต้องเตรียมเต็นท์มาเองไหมคะ หรือว่ามีให้เช่า
แล้ว ที่นี่มีให้เช่าค่ะเต็นท์หนึ่งก็150แผ่นรอง50 บาท ถ้าคุณ
อืม
จะแบกขึ้นเองก็สุดแล้วแต่คุณ ใช้เงินแก้ปัญหาก็เซตหนึ่ง 200
เงิน <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ
เออ เซตหนึ่ง200ถ้านอนสองคนก็ 250 หรือว่าคุณจะแบกขึ้นเองก็สุดแล้วแต่คุณ
อืม ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราเช่าก็คือทางนี้จะเป็นคนจัดการขนขึ้นไปให้เลย
ใช่
ไม่แน่ใจว่าจันจำผิดไหมหมูกระทะมีไหมนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วอ๋อ
เขาไม่อนุญาตให้ คือว่าเรามานอนรวมกันเนาะ กิจกรรมก็น้อยลงไง เราต้องใช้พื้นที่แชร์กันอ่ะ
ตอนนี้มีกฎ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎ
ใช่ คือ
370 เมตร
แนวตั้งนะ
<laughs> น่าสนุกมากเลยค่ะ
แนวตั้ง
นะบ้างตอนนี้เรากำลังจะเดินต่อไปที่จุดที่สอง
ใช่หมายเลข2
ป้ายพิชิตยอดเขา มีทั้งหมด4จุด
แต่มันมี7
มี7
แต่อันนี้เขาทำไว้แค่4
โอเค เราต้องไหว้ก่อนใช่ไหม
เอาที่สบายใจของน้องๆมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> เราอาจจะไม่ได้ถ่ายภาพเราเยอะเพราะว่าเราไม่ได้เอาขาตั้งให้ตัวหนีบหมวกมานะคะ เพราะฉะนั้น เราอาจจะแวะถ่ายให้จุดๆแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะใดๆคือตอนนี้สวยมากแล้วก็หินก็จะเป็นชันๆแบบนี้สนุกมากๆ ไปกันต่อค่ะ พี่เขาบอกว่าหนาวอยู่ดีตอนนี้ร้อนเลยนะคะ นี่ก็ 6:49 ก็เดินขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ทางมันจะเป็นหินต้องปีนป่ายแล้วก็จะมีเชือก ที่สำคัญคือถุงมือ ต้องมีนะคะเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะ พีมนะคะกำลังขึ้นมา คือตอนนี้มันจะเป็น ช่วงของบันได เดี๋ยวไปดูชายพีมเรากันนะคะ ว่าเส้นทางเราอ่ะ เป็นยังไง ถ้าผ่านบันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นหินแบบนี้เลย ก็คือต้อง ระมัดระวังมากๆนะคะ จับเชือก วิวข้างหน้าเราคือสวยมาก เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนให้ดูค่ะ อยากให้ดูตอนแบบปีนป่ายก็แอบแบบ อันตรายอยู่ แต่ว่าก็
เอาดีๆเพื่อน
อาจจะเก็บ footage มาให้ได้ไม่เยอะมาก เพราะว่า หินมันเป็นแบบนี้เลยอะ แล้วมันก็อันตรายนิดนึง ไปค่ะเดี๋ยวขอไปเดิน ก่อนนะ และนี่คือบรรยากาศ พี่เขาบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้สวยที่สุดนะคะ ขึ้นไปข้างบนจะสวยกว่านี้อีก แต่ตอนนี้ก็คือสวยแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะ คือ 6:57 สวยมาก เส้นทางทรหดมาก แต่ว่าสนุกมาก ใครที่แบบว่าชอบ adventure ในวันนี้เราว่าที่เนี่ย
Adventure
adventure วันนี้เรามีครูภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ ก็แนวแบบผจญภัยแนว adventure ใช่ไหม ก็คือเราว่าน่าจะชอบปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อเป็นเม็ดเลยที่เนี่ยเขามี safety ด้วย ก็จะมีเป็นหมวกแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นไฟฉาย มีถุงมือให้ มีอาหารมื้อนึง
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เดี๋ยวขึ้นไปต่อแล้วค่ะ เฮ้ย อันนี้จุดเช็คอินแรกใช่ไหมคะก็คือเป็นจุดที่สูงแล้วมันทำให้เราเห็นบรรยากาศรอบข้างทุกอย่าง
ครับผม ยังไม่สุดครับ
จุดเช็คอินแรก พิชิตยอดเขาล่องเรือตาหมื่นอัญมณีบ้านมุง ตรงนี้นะคะ สวยมาก พี่เขาบอกว่ามันยังมีจุดที่สวยกว่านี้อีกนะคะ ว้าว ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เขาบอกว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นช้านิดนึง
เวลาหันมาเป็นหมาหอบ
ถ่ายรูปกันหน่อย